ฉัฏฐีอุปมาอุปวิหินะครับ ฉัฏฐีอะไรนะสมาที่มีฉัฏฐีวิภัตติเป็นเจ้าของแห่งอุปมาชื่อฉัฏฐีอุปมาอุปวิหินี่คือก็จริงๆแล้วก็ไม่รู้จะหาคำจำกัดความอย่างไร นะฮะ ก็เลย แปลตัวเนี้ย แปลชื่อของเขา หมายความว่าอะไร หมายความว่าการจะแต่งเป็นฉัฏฐีอุปมาอุปวิหิได้เนี่ยบทหน้าจะต้องเป็น ฉัฏฐีวิภัตติเท่านั้น นะครับอุปมาแห่งฉัฏฐีวิภัตติ นะครับ เจ้าของตัวเนี้ยฉัฏฐีวิภัตติเนี่ยเป็นเจ้าของอุปมาเป็นตัวเปรียบ นะครับฉัฏฐีวิภัตติเนี่ยจะเป็นนามตัวไหนก็แล้วแต่ อันดับแรกเลยต้องเป็นฉัฏฐีวิภัตติจึงชื่อว่าฉัฏฐีอุปมา หลักการเดียวกันเลยครับเพียงแต่ว่านามนามเจ้าของบทอุปมา เป็นฉัฏฐีวิภัตติเรียงไว้เป็นบทแรก คือบทหน้านั่นเอง เพราะว่าคำว่าฉัฏฐีอุปมาฉัฏฐีอยู่หน้าไหม ฉัฏฐีอยู่หน้านะครับสังเกตเล็กๆน้อยๆกันนะครับ บทอุปมาเป็นปฐมาวิภัตติแจกตามลิงและกาลันของตนแล้วแต่เขาจะเปลี่ยนตัวอะไรนะครับตามลิงและกาลันของตนมีอีวศัพท์ต่อท้ายหมายความว่าเมื่อวางศัพท์อุปมาแล้ว หลังศัพท์อุปมาต้องมีอีวะเรียงต่อไปเลยเรียงไว้ต่อจากนามนามฉัฏฐีวิภัตติ ตรงนี้เขาไม่ได้พูดถึงอีวะนะครับพูดถึงทั้งตัวประธานและอีวะเรียงไว้ต่อจาก นามนามฉัฏฐี 3บทประธานเป็นปฐมาวิภัตติและเป็นศัพท์เดียวกันกับอุปมา ศัพท์เดียวกันเลยนะ อันนี้ง่ายไม่ต้องอะไรคืออุปมาเป็น ศัพท์อะไรประธานก็เป็นศัพท์นั้น หรือถ้าไม่ต้องดูที่อุปมาก็ได้ดูประธานเป็นศัพท์ไหนอุปมาก็เป็นศัพท์นั้นนะอยู่แค่นี้เอง เรียงไว้ต่อจากอีวศัพท์ ก็เท่ากับอีวะขั้นกลางนะ ยะศัพท์เป็นฉัฏฐีพัฒน์แจกตามลิงของอัญญบท เรียงไว้ต่อจากบทประธานถามว่าทำไมในผู้วิหิยะศัพท์เป็นทุติยาก็ได้ตติยาก็ได้ทำไมตรงนี้ต้องเป็นฉัฏฐีวิภัตติ เพราะเขาเป็นฉัฏฐีอุปมาถูกต้อง เขาทา วันหลังเราต้องซ่อนๆไว้เดี๋ยวเขาตอบได้ตาศัพท์นี้เป็นปฐมาวิภัตติแจกอย่างเดียวกับยะศัพท์คือจะเป็นลิงไหนยะเป็นลิงไหนก็เป็นลิงนั้นนะครับจะเหมือนกับผู้วิหิไหม เหมือนกันหลักเดียวกันเลยครับเรียงไว้ต่อจากยะศัพท์ ในบทสำเร็จรวมนามนามฉัฏฐีวิภัตติเจ้าของบทอุปมากับบทประธานเข้าด้วยกัน นะครับ ลบวิภัตติของบทหน้า ลบบทอุปมาและอิวศัพท์ แล้วก็ยะตะทิ้งลบวิภัตติของบทหน้าบทอุปมา และอิวศัพท์กับยะตะทิ้งเสียสรุปลบไปทั้งหมดเลยแหละแล้วแจกวิภัตติตามลิงของอัญญบท สมาสนี้สำเร็จแล้วเป็น คุณนาม เมื่อแปลต้องเพิ่มอัญญบทขึ้นมาแปลว่ามีวรรณะเพียงดังวรรณะแห่งทองเนี่ย นะครับ สมาสนี้เมื่อสำเร็จแล้วเป็นคุณนามเมื่อแปลต้องเพิ่มอัญญบทขึ้นมาแปลว่ามีเพียงดัง ให้เขียนต่อไปอีกนิดหนึ่งก็ได้นะครับว่า ในบทสำเร็จนั้นศัพท์อุปมาต้องนำมาแปลด้วย ก็คืออะไร เพียงดังนี่ใช่ไหม ถึงเขียนไว้วงเล็บไว้ก็ได้วงเล็บไว้หน่อยก็ได้ นามนามเหมือนกัน นะครับนามนามเหมือนกันประธานเหมือนกันเพียงแต่ว่าเพิ่ม ประธานขึ้นมาอีกตัวแล้วก็มีอีวะต่อท้ายขึ้นมาวางไว้ ระหว่างบทหน้ากับบทหลัง ส่วนยะศัพท์ตะศัพท์เหมือนกันทุกประการแค่นั้นเอง เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ดู นะครับ ตรงเนี้ย ถ้าเขาปิด เนี่ยปิดอะไร ปิด วันโนอีวะใช่ไหม ใช่ไหม ถ้าปิดวันโนอีวะเนี่ยจะเป็นอะไร ฉัฏฐีพระอุปิเห วันณะทองของพระพุทธเจ้าใด พระเจ้านั้นถือว่ามีวันณะทองไม่ได้เหรอ อันนี้ไม่ได้เป็นกิริยา จะว่าอย่าว่าไม่มีกิริยาแล้วไม่เป็นพระหุพิหิ น่าดูอย่างเหล่านี้มา ภิกษุทั้งหลายมีประมาณ มี105เป็นประมาณหรือ500นะครับหรือ500ตรงเนี้ยที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือว่า ปัญจ สตานิ ใช่ไหม ปะมา นานิ นะครับที่จะเพิ่มมา เนี่ยครับที่แปลว่าประมาณเนี่ย แล้วก็เย สังเต เป็น ปัญจสตาวงเล็บภิกขู อันว่า ร้อยทั้งหลายอันว่า105ทั้งหลายเป็นประมาณของภิกษุทั้งหลายเหล่าใด ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นชื่อว่ามีประมาณ500ใช่ไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าไปเจอคำว่าประมาณเนี่ยเป็น ผู้พี่เป็นฉัตถีผู้พี่ มาดูโครงสร้างเขาก่อนแล้วกัน <coughs> สุวรรณสาวโนวะวโนเยสโสสุวรรณวโนภควาเห็นไหมเขาบอกว่า นามนามเจ้าของ อุปมาใช่ไหมให้ประกอบเป็น ฉัตถีวิภัต เนี่ย ให้เป็นฉัฏฐีวิภัตติบทหน้าเนี่ยเป็นฉัฏฐีวิภัตติตลอดเลยสุวรรณสาก็ดีพระมุโนก็ดีนะ แล้วก็ต่อจากบทฉัฏฐีวิภัตติให้เป็น นามนาม ที่เป็นอุปมาและเป็นประธาน อุปมานั้นให้วางไว้หน้า นะครับ แล้วก็ศัพท์เดียวกันใช่ไหม ศัพท์เดียวกันแล้วก็วางอีวะ ไว้หลังอุปมาตัวแรกคือไว้กึ่งกลางประธานแล้วกันกับอุปมา ง่ายๆจะใช้ความหมายงั้นก็ได้วาง ตัวอุปมากับประธานเนี่ยอีวะไว้ตรงกลาง แต่เผอิญคำวิชาการก็ใช้ว่า อุปมามีอีวะต่อท้ายหรือประธานมีอิติต่อท้ายอย่างเงี้ยหรือคำกริยามีอิติต่อท้ายอย่างเงี้ยเป็นต้น นี่นะฮะแล้วก็ เนื่องจากว่าสมาสนี้เป็นฉัฏฐีวิภัตติก็ต้องประกอบยสะเป็น กอบเป็นยสะยสะเป็นยสะเป็นฉัฏฐีส่วนตรงนี้ก็ตามไปตามอัญญบทเหมือนกันนะครับ แล้วก็พอลงในบทสำเร็จแล้วเนี่ย ศัพท์ที่เหมือนกันถ้าบอกว่าศัพท์ที่เหมือนกันให้ลบทิ้งไปเสียตัวหนึ่งก็ได้ แต่เราก็มาเขียนว่าให้ บทหน้าและบทประธานมารวมกัน ลบประมาออกลบอิวะศัพท์ออกลบวิภัตติของบทหน้าออกลบยะกับตะออกเหลือแต่สุวรรณวรรณะใช่ไหม ชักเข้าหารูปเดิม เสร็จแล้วก็อัญญบทเป็นลิงอะไรก็ แจกไปตามลิงนั้นโครงสร้างเหมือนเดิมพมุโนสโลอิวสโลยโสพมัสโลนี่ก็เหมือนกันนะครับ <coughs> พอได้ไหมครับหลักเกณฑ์ ผู้พิฉัตถีผู้พิดีๆแหละเพียงแต่เพิ่ม บทประธานขึ้นมาสองครั้งแล้วก็ใส่อีวะแค่นั้นเองเทวะ วันนา เทววันนา ทิตาหรือทีตา <coughs> หรือกุมาริกาอะไรก็แล้วแต่ กุมาริกามีวรรณะ เพียงดังวรรณะของ เทวดา เป็ดเจ้าของอุปมาเขาให้นำมาด้วยไหม เจ้าของอุปมา ให้นำมาอยู่ในบทสำเร็จไหมครับ อยู่ ให้นำมาอยู่ในบทสำเร็จ ในที่นี้เจ้าของอุปมาคือ เทวะเทวดาก็แสดงว่าอะไรฮะแสดงว่า เทวะตรงนี้ต้องประกอบเป็น ฉัฏฐีวิภัตติตอนนี้เทวะตรงนี้แจกตามอะไร แจกตามตัวเองตัวเองเป็นอะไร อากลันในปุงลิง หรือไม่รู้จักตัวเอง ก็เป็นอะไร เทวัสสะ นะครับเป็นเทวัสสะ เมื่อ ประกอบเทวัสสะเสร็จก็ต้องประธานในอุปมาใช่ไหมประธานก็คือตัวไหน ก็คือบทสำเร็จนี่แหละเหมือนกันไม่ต้องหาที่ไหนเลยไม่ต้องคิดให้ยุ่งยากก็คือตัวเนี้ยเพราะประธานและอุปมาคือศัพท์เดียวกัน ก็เป็น วัน วันโนนะครับอย่าไปวันนาตามเขานะครับเพราะศัพท์เดิมเขาว่าประธานบทเดิม วันโน มีอีวะต่อท้ายนะครับเป็นอีวะ แล้วก็บทประธาน วันโน นะครับ วันโน แล้วก็ต่อด้วยยะสับตะสับยะสับบังคับเลยต้องเป็น ฉัตถีก็มีรูปเป็น ยัสสา ทำไมยัสสาไม่ได้ เพราะ ติตามีทิลิงใช่ไหม ยัสสา สา บทสำเร็จก็เป็น เทว วันนาเห็นไหมในบทสำเร็จนั้นเขาบอกว่าให้ลบไปเลยวันโนอีวะ แล้วก็ ตัวยะตะลบทิ้งวิภัตติของบทหน้าลบทิ้งเห็นไหม ก็เป็นเทววันนาธิดาอันว่าวันนะ ของธิดาใด เพียงดังอันว่าวันนะแห่งเทวดา นะครับ ต้องแปลอย่างนี้นะอันว่าวันนะ ของ เทพธิดาใดถามว่าทำไมต้องย้อนมาหลังก่อน ทำไมต้องมาแปลยศาก่อน เพราะว่าเป็นนามต่อนามใช่ไหมฮะ นามขยายนามต้องเป็นฉัตถีวันนะของ ธิดาใดเพียงดังอันว่าวันนะของเทพธิดาของเทวดาเทพธิดานั้นชื่อว่ามีวันนะเพียงดังวันนะของเทวดาไม่มีผลเลยจะเทวดาทั้งหลายก็ได้ นะครับเพราะท่านไม่ได้บอกว่าเป็นเอกะหรือพหุ
ก็วันนะ
ถ้าเกิดเป็นเศรษฐีตับประสงค์จะแปลว่าอะไร
ของเทวดา
วันนะของเทวดา ใครมีวันนะของเทวดา
ก็ไม่มี
เทพธิดา เทพธิดามีวันนะของเทวดา
ถ้าเกิดเขาไม่มีอัญญบทมาให้อะไร
อ๋อ เช่นเจอคำว่าเทววรรณาเนี่ยนะ เราจะแปลวรรณะของเทวดาได้ไหม ได้ในกรณีไหน ในกรณีว่าต้องเทวดาหลายคนและหลายวรรณะ ใช่ไหมล่ะ วรรณะทั้งหลายของเทวดาทั้งหลายชื่อว่าเทววรรณา พอบทยังเป็นฉัตถีตับเนี่ยจะต้อง ของบทหลังไว้ใช่ไหม เนี่ย เป็นได้ ทีนี้มันจะต้องดูว่าตรงนั้นน่ะเขาแปลอย่างนี้หรือเปล่า ความมันให้มันรับกันหรือเปล่า อะไรล่ะ มีก็มีใช้ถือเอาแล้วซึ่งเพศแห่ง เทวดาอะไรนะ กุมาละวันนังอ่ะพระเทวทัตอ่ะ ที่ประสงค์ถามตัวนี้ใช่ไหม คือมันเป็นได้ตอนนี้มันจะดูว่าเป็นได้หรือไม่ได้เนี่ย มันต้องดูด้วยว่าความตรงนั้นน่ะมันระบุอย่างไร ธรรมบทตรงนั้นน่ะนะประสงค์นะ คือต้องดูรายละเอียดเช่นถ้าเกิดเขาถามว่าคำว่าเทววันนาคำเทววันนาในคำว่า เทววันนังก็เหตวา คันตกุติง อากโตอะไรอย่างเงี้ย เขาจะขยายมาให้เราเห็นชัดเจน แต่ถ้าเกิดเฉยๆก็ถามเลยเทววันนาเป็นอะไรเนี่ยตอบได้ครอบจักรวาลเลย แล้วแต่จะคิด เข้าใจไหมครับ อย่างกุมารวันนังก็เหตวาในประโยคเทวทัตเนี่ยพระเทวทัตถือเอาแล้วซึ่งเพศแห่งกุมารจะบอกว่าพระเทวทัตถือเอาแล้วซึ่ง ตอนนั้นมีวรรณะเพียงดังวรรณะกุมารไม่ได้ เพราะตัวเองไม่ได้เป็นไม่ได้มี อะไร มีวรรณะเช่นนั้นหรือเปล่าแสดงว่าเป็นคนอ่อนมาก เนี่ยนะ ตรงนี้เป็นฉัฏฐีตับประสงค์ เป็นฉัฏฐีตับแต่ถ้าเกิดหลวงพี่จะถามว่าคำว่ากุมารวันนางเนี่ยสามารถเป็นฉัฏฐีพหุพิฉัฏฐี อุปมาได้ไหม ได้ ไม่มีปัญหาเลย เพียงแต่ว่า จะแปลมันว่าไงแค่นั้นเอง แล้วความตรงนั้นจะดึงไปให้แปลเป็นลักษณะไหนถ้าแปลว่ากุมารวันนางจะแปลว่าอะไร สมมติ กุมารวันนางกุมารวันนาง ตุ๊กตาเนี่ย ตุ๊กตามีชีวิตป่ะล่ะ ตุ๊กตามีชีวิตไหมพี่ว่าเป็นไรลิงเนี่ย มานะปงมันไม่มีชีวิตน่ะมันเป็น นั่นน่ะไม่ใช่อาไม่ใช่อิทธิลิงเพราะอาไม่ใช่ถ้าตั้งให้เป็นฉัตรถีพระอุปมาอ่ะเป็นอะไร กุ มา ลัสสะ วันโน ต้องรู้บทเดิมนะครับวันโน อีวะ วันโน ตุ๊กตา นะปงนะปง อะไร ยังเหรอ ยาสะ ตัง เป็น กุมาละ วันนังให้มันเป็นวันนังให้กันใช้ได้ ใช่ไหม วันนะของตุ๊กตาใดเพียงดังวันนะของกุมาร ตุ๊กตานั้นชื่อว่ามีวันนะเพียงดังวันนะกุมารแสดงว่าตุ๊กตานี้ มีเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ ตุ๊กตาเด็ก ส่วนจะดูดนมหรือเปล่าก็ไปดูอีกทีหลายรูปแบบ นี่ไหมพอได้ไหมครับฉัฏฐีอุปมา เรื่องวัสดุไม่ต้องหาจากไหนหาจากบทสำเร็จแยกออกมา สองศัพท์ อยู่หน้าวางหน้าอยู่หลังวางหลังใส่ที่เพิ่มขึ้นมาคือตรงนี้ ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ อย่างประสงค์บอกก็ถูกฮะ ฉัฏฐีตับมาแปลงเป็นฉัฏฐีอุปมาใกล้เคียงกว่าเนาะ ใช่ไหม ฉัฏฐีตับมาแปลงเป็นฉัฏฐีอุปมาผู้วิหิใกล้ชัดเจนกว่าอย่างที่ประสงค์คิดนี่แหละ เป็นฉัฏฐี เป็นฉัฏฐีพหุวิหิไม่น่าจะใกล้เคียง ใช่ไหม